ผงนัวนะครับผม ตามด้วยบักนาวนะครับ ใส่ไปครับ มักเปรี้ยวหลายหรือว่าเปรี้ยวกลมกล่อมก็ตามใจครับ คนครับ ให้เครื่องมันเข้ากันนะครับ คนไปแล้วเฮาก็ชิมครับ ขาดหยังก็เติมไป เอา ขาดน้ำปลานิดนึงนะครับ พอเติมน้ำปลาแล้วเฮาก็มาใส่พวกเครื่องกันเลยนะครับ ต้นหอม ผักชี ผักชีใบเลื่อย แล้วก็หัวหอมซอยนะครับ เอาใส่ลงไปครับ แล้วก็ตามด้วยกุ้งกับปลาหมึกที่เฮาล้างทำความสะอาดแล้วก็ลวกมาแล้วนะครับ คนครับ คนโคเลจักหน่อยหนึ่งครับผม ตามด้วยนี่ครับ วุ้นเส้นนะครับ นิดนึง แล้วก็ผักกระเฉดครับ ผมชอบครับ เอาเยอะหน่อยครับ ผมชอบกินมันอร่อยดี เข้ากันครับ คนครับ สีสันก็น่ากินครับ หอมเลยครับ สูตรนี้ก็ใส่ข้าวคั่วก็ได้นะครับ ผมคั่วตำไว้แล้วหอมๆนะครับ แต่ว่าลืมใส่ครับ เอาบ่เป็นหยังครับ แซ่บเหมือนเดิมครับ นี่ครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เสิร์ฟครับผม รสชาติก็จะมีความเปรี้ยวนำนะครับ แล้วก็มีเค็มนะครับ นัวๆนะครับ บ่ให้ออกหวานนะครับ เมนูนี้นะครับ ท็อปปิ้งด้วยเนื้อปูนะครับผม นี่ก็จะเป็นสไตล์ลาบอีสาน แต่ว่าเป็นทะเลนะครับ ลาบยำนะครับ